สวัสดีครับ ผมนิดคำเจริญ มื้อนี้ก็พาตัวแรงออกงานนึงแล้วครับนี่ พาตัวแรงมาไถปลาปามครับ ไถปลาปามน้อยครับ FC เห็นบ่เนาะครับผมนี่นะครับต้นปาล์ม โอ้ยยางก็เป็นนุ่มนับนุ่มนับจังซี่ นี่นะครับ ไถสวนปาล์มอยู่นี่ประมาณ6ไร่ครับผม อันนี้เอาผานพวนมาไถครับ FC มันก็ไถเข้าดีอยู่แต่ว่าเฟียงมันบ่กบครับ นี่นะครับไถเข้าดีอยู่นะครับ แต่ว่าหม่องหนาๆนะครับหม่องใดที่มันเฟียงลมนะครับมันบ่ได้ไหมครับ พอดี เจ้าของสวนเพิ่นก็เลยบอกว่าเปลี่ยนเอาผาน3รถมาสั่น ผานพวนครับ ถอยย่ำไปย่ำมาอยู่ครับ ผมก็เลยว่าโอ้ยผานพวนผมก็ถอยซ้ำดูครับผมก็บ่พอสิได้ ครับนี่แหละ FC กับเบิ้งนี่นะครับเบิ้งต่อเฟื่องนะครับนี่ นะครับ ดินก็เป็นแต่ลมอยู่ครับนี่ก็เลยว่าจะมาลองเบิ้งนะครับ ว่าสิไถได้บ่ มาขั้นเดียวพร้อม FC นะครับตัวแรง เอามาเบิ้งน้ำกันครับ FC ว่ามันสิไปรอดบ่ มันสิมา เฮ็ดพ่อเจ้าของ <laughs> บ่ได้ไป ทางใดนี่บ่ครับ กักเจ้าของให้บ่แต่ว่า ย่างก็คือยังเป็นตะลมอยู่ซั่นดอก เอา ลองเบิ่งน้ำกันครับผม ไถ2 3ก็แล้วครับไถกบเขาครับผม นี่แหละหลังจากที่หลุดขี้ไถผานพ่วนนะครับผมเอาผานพ่วนมาไถนะครับเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นบ่เอานะครับ บัดนี้มันหลุดมาแล้วครับผมหลุดห้อยผานพ่วนมาแล้ว พอผานพ่วนมันอันไหมครับบัดนี้มาเบิ่งน้ำกันครับผม FC นี่ก็คือเป็นขี้ไถสามผานเลยครับนี่เพิ่นว่าเอากบเหงาเลยครับ เอาคำว่าตัด ดีนะ หากล้องเด้อ ออกขอเลิกก็ได้ครับผม ไอ้เรื่องแหงไว้ มารอบเครื่องให้พี่มาแน่เนี่ย รอบเครื่องอยู่ประมาณ นี่นะครับผม นี่แหละครับ ว่าไว้เขียนรถกันได้ครับไปเรื่อยๆ นี่แหละครับบรรยากาศ โอ้งานนี่อัดเลยเนาะ ครับผมหลังจากที่ ใช้เวลาก็หลายชั่วโมงเติบอยู่ครับ นี่ก็แล้ว เรียบร้อยแล้วครับนี่ ตัวสีแล้ว FC เอ้ย บืนตายไปครับผมติดเทียนึงครับแต่ว่าผมมีผู้ทายให้ครับผม นี่นะครับไถสวนปาล์มครับผมไถกบเขา ไถยากพอสมควรเลยครับทุลักทุเลอยู่ เป็นดินเหลืองนะครับ ดินเหลืองนี่ก็ ไถยากอยู่แล้วนะครับเนาะนี่ครับแล้วครับนี่ เพราะว่าที่ก็หลายไร่เติบอยู่ครับแต่ว่าเป็นที่แบบว่า เป็นที่ หน่อยๆยาวๆนะครับผม กว้างท่อกันยาวท่อกันนะครับมันเลยไถง่าย ก็มีอยู่นี่3ร่องครับผม3ร่องปาล์ม เป็นว่าอยู่6ไร่ว่าท่าน ใส่เวลา ผมไถจากบ่ายโมงครับผม จากบ่ายโมง แล้วก็ บ่าย 3นะครับบ่าย 3:50ครับ FC กะคำนวณเบิ่งนะครับผมว่ามัน แล้วเร็วหรือแล้วช้าครับผม กะ ขันเฮาไถนะครับผมกะถึงหม่องง่ายก็ง่ายครับ ถึงหม่องยากก็ยาก หาลังหม่องกะหาลังมือครับมือได้ฟุกนะครับผมผานสามนี่ ขันแบบว่า เจอน้อยๆเงาๆสินะครับนี่ขันมือนึงนะครับนี่ก็ได้หลายไร่เติบครับนี่ อันนี้ก็ผมก็ออกมานะครับบ่าย เริ่มบ่ายครับผม แล้วเกือบ แล้วบ่ายสามนะครับบ่าย 3:50ครับผมนี่ เวลาตอนนี้ครับ ขันรถบ่ติดก็จะแล้วไวกว่านี้อยู่ครับคุ้มเอารถขึ้นนี่ครับผม บ่มีผู้ไทยให้ นี่นะครับคันไถถมเฟี้ยงนะครับคันหมองได้ดอกหญ้าหลายๆก็ ยันมานะครับก็จะเป็นสภาพนี้ครับผมเนี่ยก็เที่ยวเบิงเกี่ความฮ้อนเรื่อยๆครับ คันผู้ใดบ่เบิงนะครับ ความฮ้อนขึ้นนะครับผม ฝาหม้อพักฟงดงครับ คันความฮ้อนเพิ่นขึ้นนะครับผมตระกูลยันมาเนี่ยจะ บ่มีเสียงเตือนนะครับ คันตระกูลคูโบต้านะครับคันเวลามันฮ้อนแห้งๆนะครับคันถึงขั้นแบบว่าฮีทแล้วเนี่ยก็คือมันจะมีเสียงนะครับ เสียงแต่มันสิดังนะครับ เก๊ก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 นะครับแบบเบิ่งความฮ้อนเลยครับมัน ความฮ้อนขึ้นแต่ว่าตระกูลยันมาเนี่ยครับบ่มีอิหยังแจ้งเตือนครับมีแต่ ฝาหม้อพักฟงดงออกรถ จวกเลยแหละครับ เพิ่นบ่มีแนวแจ้งเตือนนะครับ กะ คนขับก็ต้องเที่ยวเบิ่ง จีนะครับความฮ้อนว่ามันขึ้นบ่ครับถ้ามันขึ้นฮอดเครื่องนะครับของยันมาเนี่ยก็ผิดปกติแล้วครับ FC กะดับเครื่อง เปิดฝากระโปรงนะครับเบิ่งตะแกรงนะครับผม นะครับ ผมว่าผมขับไปก็ เบิ่งความฮ้อนไปนำครับผมเพราะว่าดอกหญ้ามันหลายนะครับมันเข้ามา อัดนะครับนี่ ครับผมแล้วครับ ดอกหญ้า นี่นะครับมันจะเป็นสภาพจังซี่ นะครับผมโอ้เห็นบ่น้อย FC นี่นะครับนี่แต่ดอกหญ้าครับผมนี่ ขันความฮ้อนเพิ่นขยับฮอดเครื่องนะครับยันมานี่ขันความฮ้อนเพิ่นขึ้นมาเครื่องนี่ก็แสดงว่า นี่แหละครับ เป็นคือเห็นนี่แหละครับผม เที่ยวเบิ่งเรื่อยๆครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นิดคำเจริญนี้ด้วยครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ